สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้หลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์นะคะ เพิ่งมีแดด วันนี้แหวนจะพาทุกคนเข้ามาดูแปลงผักในสวนนะคะ วันนี้ก็ตาเล็กก็กำลังนั่ง ถอนหญ้าออกจากสวนนะคะ
สวัสดีครับ
ก็มีเด็กๆมานั่งเฝ้าด้วยนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ มาหนึ่งอาทิตย์ไม่มีแดดนะคะ วันนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ เราก็เริ่มเข้าสวนทำผักได้แล้วนะคะแหวนจะพาทุกคนไปดูแปลงผักสลัดนะคะ แหวนก็จะพาทุกคนมาอัปเดตแปลงผักสลัดของเรานะคะ หลังจากที่โดนฝนทุกวันนะคะ ฝนบางวันก็ตกทั้งวันนะคะ บางวันก็ตกเช้า บางวันก็ตกเย็น บางวันก็ตกทั้งคืนเลยนะคะ หลังจากที่ผักสลัดของเราเจอฝนมาเป็นอาทิตย์นะคะ แต่เขาก็ยังไม่เปื่อยไม่เน่านะคะ ไม่เป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่าแหวนก็จะ ทำ ทำคลิปคลิปข้างก่อนๆไปนะคะแหวนก็จะฉีดไตรโคเดอร์มานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ นี่ก็จะเป็นผักสลัดของเรานะคะ butterhead กำลังสวยเลยนะคะ นี่ วันนี้ผักของเราเจอแดดนะคะ แดดออกแล้ว ดีใจกับผักด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่มีแดดมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันตกทุกวันผักของเราก็จะ ใส่ปุ๋ยไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าฝนไม่ตกสักวันสองวันแหวนก็จะมาทำคลิปการใส่ปุ๋ยผักสลัดให้ดูนะคะ วันนี้แหวนจะพามาชมผักสลัดก่อนนะคะ นั่นก็จะเป็น green cos นะคะ green cos red cos โอ red oak พูดผิด <laughs> มี butterhead ด้วย กำลังสวยกำลังเริ่มเป็นกอแล้วนะคะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย อีกสักประมาณสี่ห้าวันเนี่ยแหวนจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ จะ เอ่อจะมีการเปลี่ยนแปลงจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าผักถ้าไม่โดนฝนนะคะ เขาก็จะกอใหญ่ไวมากเลยนะคะ ผักสลัดสวยๆค่ะ อุ้ยแปลงนี้ก็ ใบของเขากำลังโตนะคะ ต้นกำลังใหญ่แล้ว นี่ ถ้าไม่ฝนนะคะ ผักของเราจะสวยมากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ฝนทุกวัน ข้างๆแปลงของเราก็จะมีน้ำขังนะคะ ถ้าแหวนไม่ฉีดด้วยไตรโคเดอร์มานะคะ ป่านนี้ผักสลัดของเราอาจจะเปื่อยแล้วก็เน่าเสียหายได้แล้วนะคะ แต่อันนี้แหวนฉีดไตรโคเดอร์มาสองวันฉีดครั้งสามวันฉีดครั้งก็ได้นะคะ ทำให้ผักของเราสวยอยู่นะคะ ขนาดว่าข้างๆดินแฉะนะคะ มีน้ำขัง วันนี้ถ้าฝนไม่ตกนะคะ แดดออกอย่างนี้ทั้งวันดิน ดินข้างๆที่เป็นแฉะๆแบบนี้หรือว่าน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะแห้งไป ดินในแห้ง ความชื้นก็จะระเหยขึ้นไปในอากาศบ้างนะคะ ผักสวยๆค่ะ วิธีการใส่ปุ๋ยผักสลัดนะคะ ใส่ปุ๋ยผักสลัด จะมีแหวนจะใส่อยู่สองอย่างสองวิธีนะคะ แต่ว่าการเกษตรไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ไม่มีสูตร อ่า เปลี่ยนสูตรปรับสูตรได้เรื่อยๆนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ เอ่อ ไปอีกเพจหนึ่งเขาก็อาจจะอธิบายอีกอย่างหนึ่งมาอีกเพจของแหวนแหวนก็จะอธิบายอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าการปลูกผักมันไม่ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยของแหวนนะคะแหวนก็จะ ถ้าเป็นผักสลัดแบบนี้นะคะ ถ้าฝนไม่ตกมากแหวนก็จะใส่โรยปุ๋ยเม็ดไปเลยนะคะ แต่ถ้าฝนตกมากนะคะแหวนก็จะใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะ ละลายน้ำแล้วก็จะใช้บัวรดน้ำ ผักสลัดไปรอบแรกก่อนนะคะรดรดน้ำปุ๋ย แล้วก็จะรดน้ำเปล่าตามไปนะคะรดให้เยอะๆเพราะว่า ถ้าเรารดน้ำไม่ได้เยอะนะคะปุ๋ยมันร้อนเนาะมันก็จะทำให้ผักสลัดใบมันเฉานะคะ หรือว่ามีอีกแบบนึงนะคะ จะใช้ ปุ๋ยแบบฉีดพ่นนะคะ ปุ๋ยน้ำฉีดพ่นใบก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ฮอร์โมนฉีดแทนปุ๋ยก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ดินค่อนข้างที่จะเปียกแฉะ ถ้าเราไม่อยากรดน้ำมากเกินไปนะคะ เราก็จะฉีดฮอร์โมนแทนการให้ปุ๋ยนะคะ นี่ผักสวยๆนะคะ เดี๋ยวก็ สักครู่หนึ่งแหวนก็จะมารดน้ำผักนะคะ เพื่อล้าง น้ำค้าง น้ำค้างเวลากลางคืนนะคะ ที่มันเกาะใบผักสลัดแบบนี้นะคะแหวนจะให้ดู นี่ เกาะใบแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำนะคะรดเพื่อล้าง ล้างน้ำค้างออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รดน้ำล้างน้ำค้างออกนะคะ ผักของเราก็จะเป็นเชื้อรานะคะ ไม่ต้องรดมากนะคะ เพราะว่ารดมากดินมันจะแฉะเรารดพอแต่ล้างๆออกก็พอนะคะ ตอนนี้ตาเล็กก็จะ ใช้ ฝักบัวใส่ในสายยางนะคะ แล้วก็รดน้ำผักสลัดนะคะ เพื่อล้างเชื้อราเราจะไม่รดมากนะคะ เราจะรดแค่สาดๆแบบนี้นะคะ เพื่อล้างน้ำค้างตอนเช้า ออกนะคะ ไม่ให้ผักสลัดเป็นเชื้อรา สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะคะแหวนก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมมาเติมกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของแหวนนะคะ ใครที่เข้ามาและยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ